เอาร้านเปิดไปครับ ทอดย้ำต่อใส่ครับโนวัน บาเดไซฟาดเอาเลือดก่อนฮะเพราะว่าจิงกูเด้งมาพอดีครับผมส่วนฝั่งมิลกี้ก็เรียบร้อยครับ เซฟกระชากลากถูเข้าไปในป้อมครับแตกพร่ายไปฮะ เกมมันเหนือคนมันเดือดฮะ ใครจะอดใจไหว เจอกันรอบหนึ่งแล้วสำหรับเรื่องเคซีครับจับฉลากเจอกันอีกที ขอไปเดนสนิกี้ ริมย้อนมาใส่สนิกี้ บาเรสไซกูดาวนิดหนึ่งครับลากก่อนแล้วกันครับแล้วก็ไพบอลสปริงมาโดนจังหวะลงพอดีและกระสุนมาเข้าหลังครับคิดทรัคเอาแล้วฮะ ด้านนี้จิงกูมากดหน้าในใส่ด้านมิสเตอร์ลัก มิสเตอร์ลักว่าไงฮะ
Why prolong the inevitable?
สนิกี้ทอด เอาร้านครับเกี่ยวลงไว้ครับสนิกี้เวลิงเดเฉือนมาครับคิดทรัคตายฮะ จิงกูเหมือนเดิมครับผมแต่เลือดเต็มอยู่ฮะ ลาดฮิตไปก่อนแล้วกันเพราะว่าฟานโมซัวเดคีปดัน ยกทิ้งไปครับทางด้านของยีเกต ช็อคเวฟเกี่ยวสุริยาครับ ก็น่าจะคุกกี้ผมแล้วก็สกีเวอร์กระชากมาครับสเก็ตเตอร์แบบจ่อๆขาดครึ่งไปเลยครับยีเกต คอมโบเกี่ยวกันสวยงามครับสนิกี้อ้อมอยู่ครับผมบิงสไตล์เปิดไปครับแล้วก็ฟิลกักแล้ว GTI EMP ระเบิดมาจะทริกเทหลบได้เปล่าโดนทอสอวลานครับ เฟซโบไปมานาหมดจับยกเทเลกริซินมาสวนนั้นทบสันตายครับ สอนได้ดีครับทางนั้นยีเกตสกีเวอร์กระชากไปตรงนี้ครับแล้วก็ยังไงเนาะ แยกย้ายแล้วก็ถอยครับ เซตได้สบายกลิมย้อนกลับมาแล้วสโมสกรีนครับไม่ให้จ่ายครับทางด้านวินวอล์กมอร์ตมิกิเซนมาเติมดาเมจใส่แล้ว GTI ไม่รอดครับ ใส่แดกจัดเต็มก็จังหวะนี้ครับ GTI ร่วงไปฮะ ด้านโนวันก็พุ่งไปกักคีปเลยฮะ ส่วนมักกี้คิงก็เข้าพรวดไปตีทางด้านทีมซอรวมไม่ได้ฮะ เดี๋ยวคีปมันแอคโกรมาหันมาตีอะไรเงี้ย ลำบากครับตรงกลางนี้ครับโดนสกิเวอร์ไปแล้วบิงสไตล์ปิดงานสนิกี้สโมกมาจังหวะนี้ครับทางด้านมาซี่ต่อคอมโบได้เปล่างานออกนอกสโมกไปครับดิดโพสและเกมนั้นเซฟสมาได้ผมแรกๆกันเนี่ยใช้นี่แล้วก็แมกนัท ตรงกลางนี้น่าจะงัดเซนที่กันแบบหนักๆเลยฮะ ปักแล้วปักอีกปักแล้วปักอีกครับโนวันเข้ามาเติมไฟครับ มีแฮมเมอร์ใส่อินโวเกอร์ไปจังหวะนี้แล้วก็ไฟบอลสปริงเปิดมาบริสไตคุกกี้มายับต่อสโมสกรีนวางแล้วจะช่วยยังไงครับไม่รอดครับ GTI
They got a
หมอกริกีมันคือหมอกร้ายครับ อันตรายสุดๆ เปิดมา Shockwave ครับ ดึงกันต่อโคสแนปครับสกิเวอร์เปิดย้ำอีกทีครับ ยกเทเลกันซีดไปมิลกี้เปิดอันลีชบาไล่ต่อที่เซฟ เซฟครับโดนทันโดมารีบาวเหยียบมาไม่ได้อาพีรวบใส่เดินมาทำพิเศษครับผมแล้ว Shockwave ป่าดมา โดนเข้าไปครับทันสโมกสกรีนครับและต่อบิ๊กสไตล์บอลสไตล์ฟาดลงปักเซนที่อัดด้านฝั่งอีวเกอร์อีวเกอร์วินวอลหนีไม่ได้เลสลูชันครับวิ่งในหมอกครับแต่ว่าโดนด้านฝั่งทีมซอจ้วงไปหนึ่งทีเรียบร้อยก็ปีสกิลมาเป็นท่านเอ็มพาวเวอร์ครับไม่มีอะไรครับตอนนี้ลูบิกโดนฟาดยาวๆสกิลว่ากระชากชนเต็มๆสนิกเกตครับเรียบร้อยไปฝั่งนี้พยายามจะไล่ด้านโด่งดิซับเตอร์โดนกริมย้อนกลับหนึ่งทีโนวันขึ้นให้กาวลงมาจ้าเอครับบอกตีเข้าไปเบิ้ลย้ำต่อถ้าพุ่งนี่โดนบาเดสไตแน่นอนสตาร์ติกสตอมเลยแล้วกันผมท่านฝั่งคริสชันและบาเดสไตครับหยุดไว้ใส่นิบุซอเบอร์สเมดอัดลงไปได้บอกที่บุซอร่วงไปฮะ ละลายรัวๆครับตอนนี้เสียไป4ตัวครับ KC ส่วนนั้นฝั่งทีม OG ครับเสียไป1ตัวนั่นคือ Snapfire ครับ ปิงสไตล์เปิดมาสโมกสกรีนครับยัดลงต่อ เฉือนไปรัวๆทิกเทรดมาครับพยายามจะ บริจาคร่างกายเพื่อนเก่าครับ โอ้โหโดนกริมย้อนกลับมาแล้ว RP ครับวูคองมาต่อสกิเวอร์ยัดวูคองและสไตลิสตอร์ครับต่อคอมโบแบบไหลๆอีกแล้วฮะ ไม่รอดเลยว่ะครับทิมซอโอ้ โห สแกตเตอร์ไปนี่ก็โดนเหมือนกันครับในโซลูชันแต่ว่ามีฮิวฮะ ดาเมจจะปิดลงป่ามาซี่ครับอันลีชพยายามมาต่อยแล้วดิดโพนมาแล้วต่อยอีกรอบไม่รอดครับเลยโซลูชันแต่ทางด้านท็อปสันเข้ามาเติมต่ออีกทีบาเดสไตฟาดว่าทริกเทรดครับ พยายามจะหนีกับมาซี่บิงสไตล์แล้วก็บาเลสไตฟาดเมทัลแฮมเมอร์ปล่อยปิดเลยครับโอ้โห ต่อบอลกันแบบสวยงามนะต้องเป็นฟุตบอลแบบนี้ แม่ลีลาเด็ดจริงๆครับ OG
Do Radiant want their middle tower to fall?
โนวัน กับนั่นท็อปสันครับ ไหลมาครับมิกี้โดนหรือเปล่าตัดต้นไม้ก็มีวอร์ดเช็คไว้ อยู่ฮะ
Radiant's bottom tower has fallen.
ไซคิกต่อยไปครับไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ฮะสนิกี้เข้ามาเสริมสแกตเตอร์ที่ก๊อปปี้มายีเกต โนวันโดนเข้าแล้วครับ จะไปเปรี้ยวซ่าผม โดนวอร์ดเขาดักอยู่นะฮะ ทบสัน โดเนโดเปิดมาย้ำต่ออีกทีฮะ ดีไปครับแล้วก็สอยครับเรียบร้อย เกิดย้อนกลับมาแล้วหนึ่งครับ พยายามจะทำเช่นไรฮะ ผมว่าน่าลุ้นนะเคาน์เตอร์ภาคใหม่ไม่รู้ปั่นหรือเปล่าฮะเพราะซิมเพิลชอบปั่นเรื่องเคาน์เตอร์ภาคใหม่ฮะ
Is that
อาจจะปั่นให้แฟนๆบอลแล้วกรีดร้องโอ้ อาพีเปิดมาครับแล้วบอลเมื่อกี้เสร็จครับย้อนลงไปสีวอเกอร์อีโดเกอร์ไม่รอดครับ GTI เรียบร้อยไปฮะ ดุดันจริงๆครับสกอร์เป็น19-7ครับไหลขึ้นมาตอนนี้ทางหน้าโนของ
Dire's middle tower is under attack.
ฝั่งโนวัน
His top tower has some radiant.
ดัน ไปครับ
Radiant are scanning for enemies.
ฝั่งตัว ของทีม
Radiant's bottom tower is under attack.
OG คุกกี้ครับไม่ถึงครับริมย้อนไปอยู่ดีฮะใส่ทางด้านโนของไทนี่
Definitely Radiant's bottom tower is about Those were some dangerous ricochets.
ไทนี่แตกพ่ายครับผม วาร์ปครับย้อนลงมาหน่อยฮะ ท็อปสันชิกเทรนมาครับ บิงสไตล์ตามสลีป ปิ้งดาครับ
Dire's top tower has some radiant shape.
แล้วก็สโมกสกรีนครับเซตรอครับ แล้วก็คุกกี้มันไกลเกินไปครับสแกตเตอร์ปาดเลยแล้วกันนะ
Don't go get yourself.
ยังถือว่าได้อยู่ครับผม ดันเลนครับมายืนไล่เมทิโอครับเจอมังกี้คิงครับตัดด้วยบาเดสไตล์ครับ ไปแล้วก็จังหวะนี้ทางด้านฝั่งอีวอกสกีเวอร์กระชากมาถึงตัวพอดีด้วยครับทันเดอร์เซฟ ยังไงต่อวูคองครอบมาเต็มทันเดอร์ไซด์แท็กลงหัวที่นั่น GTI
Dire
โดนดิฟลิงบาร์บอลแต่โดนกริมย้อนมาใส่วูคองต่อครับไม่รอดนะ
Barracks are under attack. Dire's top barracks has fallen.
มีวางอะไรเนี่ยดากอนสเกลบอลเดสไซฟาดแล้วครับซัดลงต่อที่นั่นไทนี่ ไทนี่ไม่รอดครับสนิกกี้ครับสกีเวอร์กระชากมาต่อบอลเดวิ่งเสร็จครับเติมดาเมจให้ครับ คิลลี่สปีคู่ไปเลยครับเลโซแล้วก็โนวันนะ ตีบาลักต่อสลิงดาเซตอัพมาครับ
Dire structures are
แล้วก็ฟิลกลางละไว้ตามด้วยสโมกสกรีนครับขังในขังครับทั้งขังทั้งไซเลนไม่รู้จะไปยังไงแล้วตรงนี้ครับทางด้านฝั่งมิลกี้ก็ตายครับ ท็อปสันเกี่ยวรัวๆครับบิงสไตล์มาบอลเดไซฟ้าลงอัดท่านอินวอเกอร์อินวอเกอร์ไม่รอดกัน GTI ทริปเปิลคิวกันโนวันกริมย้อนมาซันยีแกนครับสกิเวอร์กระชากต่อกันสุดขอบไปช็อคเวฟอัดเข้ามาเอาต้าคิวของโนวันและ GG คอจบเกมให้ทีม OG ชนะไปก่อนในเกมแรกครับ
The Dire
เอาสวัสด แล้วที่ชอบ ดิงสเตรนเปิดมาแล้วทรัมเปิลเยอะไปครับอัดเทนท็อปสันครับ กริมย้อนมาหน่อยครับท็อปสันโดนเปิดซะก่อนฮะ โดนวอร์ดปักอัดหน้าแล้วก็เดินโถมเข้ามา ฮีโร่ดาเมจแรงจัดครับ
They call me the grandpa.
ในเมื่อ ทีม OG ชอบเล่น เลนเฟสใช่ไหม ฝั่งทางด้านทีม
30 seconds.
KC ก็ เลยจัดบ้างครับ
You know the best part? No matter.
ทรัมเปิลครับผมไล่บนเลยฮะ ออสรักครับแทงต่ออีกที โดนพี่ท็อป solo queue ครับมาโฮบังเฮิกเลยฮะโดนแทงหน้าไปครับ <laughs> จี๊ด จ๊าดอะดิ
Dire's courier has been killed. Were you paying attention? Yeah.
ทำอะไรไม่ได้ครับมันก็ <laughs> ข่วนไปอย่างเดียว ออสลักไปครับใส่รุ่นพี่ท็อปครับแชมเบอร์เหยียบต่อโดนชิลแคลสครับอ้าวเสียเหลี่ยมครับGTI นึกว่าจะปิด damage ได้เจอพี่ท็อปครับชิลแคลสแล้วมัน บล็อกไปถึง 20% เลยนะ ไดป้อมด้วยดิ GTI เดี๋ยวพาลุยทั่วไทย Rolling Thunder มาครับจับยกกลางอากาศก็คือชาร์จท็อปสันเลือกที่จะ ปิดก่อนหรือเปล่าเก็บ Illusion Rune ไปไม่โค้งไปเก็บ rune ก่อนพี่ท็อปสัน damage disable นั้น GTI ครับถอยไป ปั๊มขวดก็ไม่ได้นะครับ GTI มีขวดนะฮะ ขวดหมดแค่นี้ท็อปสันคิดทรัคโดนเขาแล้วและโดนครับทางด้านซินิกี้เข้ามาเสริมครับ ซับเกิลแทงนี่ไปครึ่งหลอดทั้งคู่ครับส่วนเลโซก็กลับมาเสริมอีกครั้งหนึ่ง บนนี้เหยียบมา จัดหนักใส่นามิกี้ครับแล้วก็ออนสลักมาหรือเปล่าเปิดพาวเวอร์ไลท์ครับยกซดไปเลยแชมเบอร์เหยียบย้ำต่อละลายหมดครับคิดทรัคแล้วก็เรโซฮะ อย่างที่บอกครับ damage สูงครับไมมอนบีครับอยู่ที่เดินเกมถูกจังหวะหรือเปล่านะ จังหวะ warp in warp สอน Rolling Thunder มาฮะ ใส่นั่นซินิกี้ ชิลแคลสครับเกี่ยวมาไม่โดนนั่นมีตุลาครับโอ้โหนิดเดียว damage ท็อปสันก็จ่ายไม่เต็มแล้วโยกลงไปแล้วซินิกี้ท็อปสันรอ2 skill ปิด combo อะ แทงดอกเดียวเรียบร้อยครับ killing spree ครับท็อปสัน
Oglodi, aren't we?
กรีนส์กลับมา ท็อปสันซอลเกอร์แทนซินิกี้ครับ โอ้ยจะ Rolling Thunder สตาร์ทเครื่องโดนยกล้อก่อนฮะยกซด Rolling Thunder สตาร์ททันพอดีครับผมไม่ชนไปก่อนตายแล้วกันครับเทเลเบตมันยิงจากไฮกราว มอร์ติมิกิเซตมาครับมิสเตอร์ลักซันเดอร์ไปเรียบร้อยทีครับเลโซครับ แรกๆกันกับนั่น GTI ไดโนเสาร์ตายคิดทรักพยายาม
Dire's top tower has
ถอยทีเทอร์ลิงติดขอบกับเซฟโอ้โหทาซาน คุกกี้มาเกี่ยวโดนหรือไม่ยิงนวดให้หนักเปิดโอชัน หนึ่งอยู่
Radiant's courier has
หนึ่งที่สุดเซฟถอย ไปได้ครับ
He wanted to tell it Chips, but I wanted to fight.
ส่วนอันนี้เร่งฟรีฟาร์มไปครับโนวัน GTI เอาไรครับ Rolling Thunder ชนครับ ยกมาอย่างนี้ครับ อัดหนักไปของทอสันจากการชี้ชัยเรียบร้อยฮะ เปิดมาก็สตาติกซองวันนี้ครับปีเตอร์ลักสแคตเตอร์เกี่ยวไม่โดนครับซาโนเคิลแทงต่อเซนต์สนิกี้กลิมย่อมาทอสัน เดินสวนนั่นคุกกี้ไปครับมอร์เดมกิเซตมาเสร็จทอสัน ทอสันโยกยึกยักหลบไม่ไหวครับ ใช้หมดแล้ว skill ปิด damage ฮะเสียไป2ตัวคือ KC ทางด้านฝั่งทีม OG เสียไป1ครับ
Dire
That should help.
ตกแล้วก็ร้อนแล้วก็แห้งอย่างไวนี่ก็ฝนก็ไอฝุ่นก็นรกเหมือนเดิมไหม อ๋อสลักมาครับชิลแคลส พาวไลยันลงต่อฮะ จัดหนักนั่นคิดทรัคไปครับแล้วคิดทรัคไม่ตายบอกมี relocate มาครับรับไดโนเสาร์อีกครั้งอ้าวไพมอบินนี่ตายไป5ตัวแล้วนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่9-7ครับ ต้องยอมรับว่าทางด้านฝั่งทีม KC เขาก็เลือกฮีโร่มา teamfight ได้ดีขึ้นแล้วครับ เปิดมาครับ Static Storm ครับ กริมย้อนมาก่อนครับ ด้านนี้ฮะ ฝั่งเลโซครับผมจัดการยีเกตไปครับท็อปสันจัดการสนิกกี้มิฟกี้แตกพ่ายครับ ฝั่ง GTI ครับผมคิดทรัคไงดี เปิดมาโรลลิ่งชนครับปัดหนักไปชนยับยับต่อ ซับเบิลแทงครับผมใส่นะครับ ด้านนี้ครับสเกตเตอร์ครับเปิดหน่อย อัดหนังนะฝั่งมิสลักเรียบร้อยครับไม่รอเลโซชั่นจัดการฮะ
That middle tower full?
ท็อปสันครับเซฟ ทัมเบอร์ทอยชิลแคลสซอสบัคเคิล
Dire's middle tower is under
ตีปิดได้ไหมอีกทีเดียวโดนสตาร์ติกซองครับสตาร์ทเครื่องไม่ทันฮะ ละลายไปครับทอปสันไม่คุ้มแบบนี้เซฟก็น่าจะไม่รอดครับเจอเมตามอฟยิงกริมย้อนกลับต่อครับวาร์ปกลับไม่ได้ฮะ
Was that intentional?
14-10 ครับเงินก็
Looked intentional.
นำอยู่ 3K ฮะประมาณไม่ได้หรอกครับเทเลเบตก็จีจ้านะครับ คิดทรัคทอปสันนะ แพ้กันอยู่ ออสลักครับไหลก็มาหรอยกทิ้งครับคิดทรัค ด้านนี้สตาร์ติกซอมใส่ท็อปใส่อีกแล้วแต่ไอโอเซฟครับเซฟไปแล้วครับเซฟ โรนี่กันเดอร์เปิดมายังต่อบอลที่เมื่อกี้เสกครับลงไปที่คิดทรัค ยังไงต่อนี้หยอดนัวคิดทรัคคิดทรัคไม่รอดครับผมด้านท็อปสันปาดยับยับ ปาดยับไอโอครับทีเทอร์ลิงหนีไปได้ครับภารกิจหลบหนีฮะ แพ้กันอยู่ครับมีเสาดุโซนครับกรีบยอนกมาใส่แล้วท็อปสันท็อปสันสู้ชีวิตท็อปสันโดนออสลักปาดไปตายเหมือนกันนะ ยังไม่เพียงพอครับทางด้านโดของฝั่งทีมโอนจี
Dire's top tower has some radiant shape top.
สนิกี้ครับ จะเข้ามากริมครับคูดาวอยู่5วีครับ เลสลูชันจะสวนหรือเปล่าครับ เข้ามาอลิสต่อย BKB เปิดอลิสต่อย ต่อย ต่อยแบบไม่หยุดครับตัวขาดครึ่งไปฮะสนิกี้1 BKB ต้องรีบใช้ครับ ให้ความสำคัญตรงกลางหรือเปล่าครับลูบิกก๊อปปี้มอร์ติเมอร์มาครับหยอดเขียวๆไปเลยครับคิกทรัค อัดหนักเซนมิลกี้มิลกี้ละลายครับเอ้าเทเลเบตตายงานหยาบจัดครับบอกแล้วตอนนี้ถอยครับโนวัน โนวันอีก3วิจะเปิดเรทได้เปิดเรทได้ปั๊มครับผม IO ครับลิงฮิวมาจังหวะนี้เต็มๆหนึ่งๆฮะ ทางด้านโนวันครับทุบยาวใส่ก็ GTI ครับไดโนเสาร์ไม่รอดแล้วนี้จูราสสิกพาร์ค โอ้โห double kill ครับโนวัน แพ็ครัวๆใส่ยาวๆมิสเตอร์ลักถอยแล้วครับตอนนี้
Radiant's bottom tower is under attack.
smoke แตกครับโน วัน
Dire's top tower is under attack.
กริมแล้วก็เปิดเรทสวนแล้วฮะยี เกต
Jeff thinks Radiant's bottom tower is about
Amazing what you find.
ฆ่าคนแถมเสาเลยฮะ ฝั่งนี้โอบล้อมไปครับมิสเตอร์ลักครับโดนคุกกี้แบบหนึ่งๆมอร์ติไม่กินเสร็จครับโอ้โห
Dire's top Radiant's bottom tower is falling.
ก้อนนี้มันทีเด็ดจริงๆฮะใช้ได้2 wave สนิกี้ Relocate มาครับฝั่งนี้รอกริม กริมไปก็เปิดลากเลสส่วนครับไปกิมไลท์ซิลเลอร์ยังไงครับเนี่ยสนิกกี้กริมไว้ก่อนใช่ไหมโอ้โหแล้วลูบิกก๊อปปี้กริมด้วยครับตรงกลางนี่เลโซต่อยตึงครับเปิด BKB ส่วนครับออสลักชนไม่ได้แล้วโรลลิ่งเดอร์มาซันเดอร์ไป BKB ซันเดอร์ BKB ครับซันเดอร์ไปก่อน นะ ซันเดอร์เลือดเต็มน่าจะซันเดอร์ตัวปลอมเมื่อกี้มองไม่ทันขออภัยครับยกมาดีเลคินิซิสจังหวะนี้ครับบท snowball มาเลยครับ double kill นั่นเลโซลูชันครับ อ้าว ตอนแรก KC ก็สูสีนะตอนนี้ snowball เฉย ไลท์ซิลเลอร์กับด้านฝั่งมาซี่ฟรีๆแหละครับในช่วง phase นั้นเป็นพี่ท็อปทำคนเดียว
Tower, Jax.
มีคนลำบากต้องมีคนสบายฮะ ถ้าพวกเขาชนะนี่ก็เจอกันพวกเขาอีกทีตอน4 ทุ่มนะครับ จะมีโปรแกรมใหญ่ขั้นอยู่ครับ Liquid กับท่านนิกมาครับ เรียกได้ว่า Big Match Boxing Day ล้างแค้นในช่วง Division DPC ซีซั่น1 Rolling Start ทันครับผมไม่โดน disable ส่วนโนวันก็ตัดทางด้านยีเกตครับอันดาอีกไปแล้ว Rolling Thunder ครับชนแหลกแล้วทางด้านท็อปสันไม่สนใจแล้วตอนนี้ ซัดนัวครับผมพยายามลากออกมาจากป้อมสองครับแล้วก็สาดเลือดใส่เข้ามาอีกทีนึง มิลกี้มิสลักลายครับไล่ต่อที่ GTI ครับ BKB หมดโดนขวนโดนเรเดียนเผาเรียบร้อย monster kill ของเลโซลูชันจะกอดไลครับเลโซ เป็น2นักต่อยตึงครับนิกเอส ไลท์ซิลเลอร์ครับแน็กฮะแล้วก็ทางด้านฝั่งนี่ครับเลสเอา เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
Dire's middle tower is under
GG เลยเหรอ
the Dire.
โอ้ ยังไม่มันเลย snowball เฉยเลยครับ KC แต่ต้องบอกว่าคุม timing ยากครับเพราะเขา ไออะไรอะเขาเรียก Terrorblade มัน Metamorph มัน cooldown นานฮะมันไม่มีโคโต้เติม mana ลด cooldown ให้อะไรอย่างเงี้ย โดนบี้รัวๆเรียบร้อยครับงานไหลฮะ กราฟตอนแรกสูสีอยู่ดูดีครับก็เนี่ยก่อน20 นาทีครับ ซัดกันมา snowball ไปเลยเรียบร้อย timing แตกพ่ายยับยับนะขอบคุณวิสุทธ์ครับ100 ดาวครับ ฟาร์มขาตายครับ